เดี๋ยวมาทดสอบกับเจ้าตัว เอ็ม บี ศูนย์ สาม ตัวแต่งตัวใหม่ครับ จากโรงงานยังไม่วางขายนะครับอ่าเดี๋ยวเร็วๆนี้คงได้เห็นกันนะครับส่งมาลองก่อน ดูซิได้ไหมหลอดดูดน้ำ กล้องไม่ต้อง ตัดต่อมั้งเนาะ ตัดต่อแล้วหลอดไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยหลอดหายไปเลย โอเคไหมนะ เบอร์มีคนยิงปืนไม่แม่นนะครับเลยได้ประมาณนี้นะครับ ถามว่ากะระยะพอได้ คราวนี้อยู่ที่การตั้งกล้องเราแล้วว่าโอเคไหมโอเคนะเดี๋ยวอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อน ยังไม่ดูภายในโอเคนะ แล้วจะบอกว่าภายในมันดียังไงทีหลังสวัสดีครับ